อ่าสวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะ อิ่มก็จะมาแจ้งเตือน สิบแปด มงกุฎอีกแล้วนะคะ ก็คืออีมิมี่นะคะ ยังไม่เลิกทำคลิปหลอกชาวบ้านนะคะ มันหลอกชาวบ้านตั้งแต่มันหลอกเขาว่ามันเจอบีอิ้งวันนี้คลิปก็ยังมาพูดถึงฝ่ายแสงฝ่ายมืดอีกนะคะ ที่อิ่มต้องแจ้งเตือนอีนี่ก็เพราะว่าหนึ่งนอกจากมันหลอกเป็น สิบแปด มงกุฎแล้วก็หาประโยชน์จากการขายเรื่องฝ่ายมืดฝ่ายแสงในจิตจักรวาลแล้วไม่พอมันตามก๊อปข้อมูลอิ่มที่อิ่มโค้ชให้คนอื่นฟรีๆมาตลอดเนี่ยนะคะ มันตามก๊อปเอาข้อมูลดีๆเราไป ส่วนข้อมูลที่เราไปขัดแย้งกับทางที่มันทำมาหากินเนี่ย มันก็ไม่เอาไป แล้วมันก็ไม่เคยออกมาทำคลิปขอโทษเรื่องที่มันไปหลอกชาวบ้านว่ามันเจอบีอิ้งเพราะมันไม่ได้เจอจริง มันเป็น สิบแปด มงกุฎเออแล้วมันก็มีกระบวนการในการทำคลิป หมายถึงมันหาแดกกับเรื่องพวกนี้เพราะว่าเรื่องพวกนี้อิ่มแจ้งเตือนมาตลอดอยู่แล้วว่า สิบแปด มงกุฎมันเยอะ ดังนั้นใครที่ต้องการข้อมูลหรือโคชชิ่งเนี่ย คุณจะต้องหาหาดีๆว่าคนไหนที่เขาแม่นยำจริงๆ ข้อมูลเขาใกล้เคียง เขามีความถูกต้องมากที่สุด อันนี้คุณต้องหา เออ และอีเนี่ยมันมา มันมาเพื่อเพื่ออะไร เพื่อที่จะโค้ชแค่เรื่องฝ่ายมืด ฝ่ายมืดเป็นสิ่งไม่ดี ฝ่ายมืดทั้งนั้นนะทำเรื่องเลวร้ายในในทุกอย่างในระบบเมทริก แล้วระบบเมทริกก็ก๊อปอิ่มไปจ้ะ เออ อิ่มโค้ชให้ลูกค้าพระเครื่องอิ่มเนี่ยฟรีๆ และอิ่มก็บอกแล้วว่าใครต้องการให้อิ่มโค้ชอิ่มก็โค้ชให้ฟรีอยู่แล้วนะคะ อิ่มพูดมาตลอดเรื่องเอ่อทุกอย่างมันเป็นถูกสร้างด้วยระบบระบบเมทริกก็คือมันเป็นโปรแกรมอยู่แล้ว เพราะว่าอิ่มเนี่ยก็คือผู้เขียนหนึ่งในผู้เขียนเมทริกนะคะ เนื่องจากว่านายดีอ่ะกลุ่มของพวกนายดีหรืออาร์ทูเรียนเป็นผู้สร้างเมทริกอิ่มเคยให้ข้อมูลไปแล้วนะคะ มันเป็นข้อมูลที่อิ่มลิงก์กับ Higher Self เออและจริงๆ อิ่มก็เบื่อนะคะ ที่อีหามิมี่เนี่ยมันก็จะมาทำคลิปเราพูดแต่เรื่องมืดมืดมืดเดิมๆแล้วอิ่มก็จะต้องมาทำคลิปเพื่อที่จะด่ามันเหมือนเดิมเพื่อมันก็เหมือนกับด่าวนลูปนะแต่ถ้าไม่ด่าก็ไม่ได้ไงเพราะคนที่เขาไม่รู้อ่ะบางคนเขาจะไปหลงเชื่อก็กลายเป็นอีนี่ก็สร้างความงมงายอย่างหนึ่งนะคะ มันด่าเรื่องศาสนาสุดท้ายตัวมันก็เป็นผู้สร้างลัทธิเพื่อหาประโยชน์ หาเงินหาผลประโยชน์ใดๆก็ตามเนี่ยเข้ากระเป๋ามันเองใช่ไหมล่ะ เพราะคุณว่าไหมว่าถ้าไม่ได้ผลประโยชน์อ่ะมันจะมาทำคลิปทำไม แล้วมันปั่นปั่นคลิปยอดวิวมาละใช่ไหมการปั่นคลิปยอดวิวภายในแค่ไม่กี่ชั่วโมงขึ้นหลักพันได้ก็คือมึงก็ต้องได้ผลประโยชน์จากตรงนี้อยู่แล้วล่ะคนสมัยนี้เขาไม่ได้โง่ เออ แล้วก็พูดไอ้เรื่องศาสนาเรื่องใด ๆ ก็ตามเนี่ยอิ่มโค้ชให้ลูกค้าอิ่มไปนะคะ อีนี่ก็ก๊อปไปจ้ะเพราะอิ่มก็บอกบอกโค้ชอย่างคนที่ก็ฟังทุกคนอยู่แล้วนะว่า อิ่มก็พูดอยู่แล้วว่าศาสนามันก็ต้องมีไปตามบริบท ใช่ไหมทุกอย่างมันไม่ใช่ว่าจะเหมือนเดิมเป๊ะแล้วทุกอย่างในศาสนาไม่ใช่ว่าจะเป็นสิ่งที่ดีเป็นเรื่องที่ดีเออแล้วโลกอย่างเรื่องของเมืองลับแลเมืองบังบดหรืออ่าเมทริกที่เชื่อมกับสวรรค์บนดินต่างๆ หรือเชื่อมต่อกับดาวต่างๆ มันก็เป็นระบบเมทริกที่เชื่อมไปกับเอ่อไอ ใต้โลกโลกบาดาลหรือ inner world อะไรพวกนี้นะคะอยู่อยู่ภายใต้โลกอยู่ในดาวโลกเนี่ยมันก็เป็นระบบ matrix มันสามารถเชื่อมกันได้มันมีมันมีทางเชื่อมของมันอยู่อิ่มก็เคยบอกไปแล้วนะคะมันก็เป็น matrix matrix ของมันอยู่นะคะแล้วก็พูดเรื่องของ multiverse ไปแล้วนะคะก็เป็นระบบ matrix นะคะเพราะมันยังอยู่ภายใต้ Space and Time มันยังอยู่ใน Space and Time อยู่มันก็ยังเป็นระบบ matrix อันนี้พูดมาตลอดนะคะแล้วอิ่มก็ พูดเรื่อง matrix เนี่ย ใน เพจปรัชญาอิ่มมาตั้งแต่สิบกว่าปีก่อนโดยการอ้างอิงและตีความจากหนังเรื่อง Matrix Revolution นะคะ แล้วก็ทำคลิปไปเจ็ดปีนะคะอีนี่ก็ก๊อปจ้ะแล้วก็บอกว่ามันเป็นคนแรกของโลกนะคะเออแต่คลิปที่มันมันว่ามันทำคนแรกของโลกก็คือมันอ้างอิงว่ามันทำมาเมื่อสี่ปีก่อน เออแต่มึงนี่ตามก๊อปทุกอย่างของกูเลยจ้ะไอ้ข้อมูลดีๆนะคะเออ แล้วเรื่องศาสนาก็อิ่มก็ quote ไปแล้วนะคะว่ามันเป็นเรื่องของบริบทนะคะตามตามแต่ละยุคแต่ละสมัยแล้วครูบาอาจารย์เขาก็ต้องสอนไปตาม ระบบ ยุคยุคนั้นๆนะคะเนื่องจากว่าระบบเก่าอ่ะมันเป็น สาม ดี นะคะเป็นมิติของโลกเก่าแบบทวิภาวะเขาก็ต้องสอนไปตามระบบทวิภาวะทวิภาวะตอนนี้โลก นะคะไกอาคือ ไฟ ดี เออไกอาคือ ไฟ ดี นะคะ ไฟ ดี เนี่ยมันเป็นระบบ Unity มึงไม่มีมาฝ่ายแสงฝ่ายมืดหรอกอีมิมี่ก็จะหาแดกเรื่องฝ่ายแสงฝ่ายมืดแล้วเอาเรื่องคำว่าแอตมานี่ฟังให้มันดูเท่ดู cool ดูเหมือนกับเป็นเทคโนโลยีเอเลี่ยนมากซึ่งจริงแล้วแอตมาคืออัตมันคุณ เออแล้วอัตมันอ่ะมันไม่ใช่ปรมัตถ์ ศาสนาพุทธเนี่ยสอนสอนเรื่องปรมัตถ์หรือ Ultimate Truth เนี่ย มาไว้แล้วว่าคือความจริงอันสูงสุดมันก็คือซอสระดับพลังงานต้นกำเนิดหรือนิพพานสุญญตาซึ่งอีมิมี่มันก็ยังไม่ get เรื่องนี้ไงเออมันยังไม่ get เรื่องนี้มันเลยไม่พูดถึง เออแล้วมันเคย quote ไอเคยสอนหาแดกกับเรื่องการว่าบอกว่าแอตมาคือซอสซึ่งไม่ใช่ อาตมันอ่ะมันเป็น dimension ที่ต่ำกว่าซอสเพราะอาตมันมันแยกมาเป็นตัวตัวไงเนี่ยเนี่ยดูดูอย่างเนี้ยข้างในเราก็มีสิ่งที่เรียกว่าจิตหรืออาตมันเพราะตอนนี้มันแยกมาเป็นตัวตัวแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ระดับจิตเราอ่ะฝึกให้เข้าถึงกายธรรมหรือระดับซอสอ่ะมันจะคือซอสมันคือปรมัตถ์ มันไม่ใช่อาตมันเออซึ่งตรงเนี้ยมันไม่ get มันไม่รู้เรื่องเพราะมันไม่ได้สนใจศึกษานะอีมิมี่เนี่ยนะแล้วโดยโดยอย่างยิ่งเนี่ยมึงไปดูแล้วกันว่าอย่างอาตมันเนี่ยมันก็อยู่ในสรรพสิ่งเช่นที่ที่ dimension ต่ำกว่าซอสลงมาอย่างเช่นอะ ไอสัตว์เป็นตัวตัวอย่างหมาหมาก็มีอาตมันหนึ่งแมวก็มีอาตมันหนึ่ง อิ่มก็มีอาตมันหนึ่งอีสิบแปดมงกุฎมิมี่ก็มีอาตมันหนึ่งเออเนี่ยมันแยกมาเป็นตัวตัว อันนี้คืออิ่มอธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะคะ ถ้าใครที่สนใจลึกซึ้งอ่ะคุณต้องฝึก ฝึกจิตตัวเอง ฝึกให้เข้าถึงซอส แล้วพอคุณเข้าถึงซอส ถึงกายธรรม ถึงปรมัตถ์ ถึงพลังงานต้นกำเนิด คุณจะเห็นเลยว่ามันไม่ใช่อาตมัน แล้วในทางฮินดูสอนอาตมันเนี่ย อาตมันก็ไปถึงเมื่อเทียบกับจักรวาลไตรภูมิของพุทธศาสนา อาตมันจะไปได้สูงสุดแค่อารูปภพนะคะ ยังเข้าไม่ถึงซอส เพราะว่าอรูปภพอ่ะอยู่ระดับสูงสูงเอ่อสูงในแค่นี้อ่ะซอสก็คือระดับครอบจักรวาล เข้าใจไหมอันนี้ให้เห็นภาพเหมือนเป็นขนมชั้น เพราะว่าระดับความคิดมนุษย์เนี่ยมันมองทุกอย่างเป็นเป็นชั้นๆมันง่ายกว่า แต่จริงๆแล้วในระบบจักรวาลควอนตัมจริงมันไม่ได้เป็นแยกชั้นอย่างนั้น เข้าใจไหม มันมันมันเป็นรายละเอียดซึ่งวันหนึ่งถ้าอิ่มสามารถที่จะอธิบายเป็นภาษาสมมุติของมนุษย์ได้ชัดเจนกว่านี้อิ่มจะมาอธิบายเพราะมันต้องใช้ความรู้ทางด้านฟิสิกส์ควอนตัมซึ่ง คนที่เขาเก่งฟิสิกส์ควอนตัมจริงๆถ้าเขาไม่ได้มา get เรื่องของซอสพลังงานต้นกำเนิดหรือศาสนาเขาก็อาจจะไม่สามารถอธิบายในทางจิตจักรวาลได้เช่นกันนะคะซึ่งตรงเนี้ยอิ่มจะต้องรอการดาวน์โหลดจาก Higher Self หรือ ทำความเข้าใจกับการที่จะอธิบายภาษาสมมุติ เพราะคุณจะเห็นว่าอิ่มทำคลิปหรืออิ่มเขียนอะไรมาเนี่ยอิ่มจะต้อง วงเล็บย้ำตลอดว่าอันนี้มันคือสิ่งเดียวกันนะแต่มันเป็นภาษาสมมุติใช่ไหม เพื่อที่จะให้ทุกคนรู้ว่าจริงๆบางอย่างอ่ะมันเป็นคือศัพท์คำเดียวกันมันเป็นสิ่งเดียวกันแต่พอภาษาสมมุติของมนุษย์ในแต่ละประเทศหรือแต่ละที่พูดหรือความหรืออาจจะใช้งานอ่ะมันก็ต้องใช้แต่ละภาษาไปแล้วพอมันใช้กันมากเข้ามากเข้ามนุษย์จำนวน แปดพัน ล้านคนก็กลายเป็นเข้าใจไปคนละเรื่องไปกันอีกด้วยนะคะเออ ก็สรุปให้ก็คือมาด่าอีมิมี่ และแจ้งเตือนนะคะดูกลืนน้ำลายแทบไม่ทันเลยเพราะอยากด่ามันอืมอยากด่าอีมิมี่ อีมิมี่อีหมอยมี่นะคะอีสิบแปดมงกุฎนะคะมึงอะหลอกชาวบ้านเขาตั้งแต่บีอิ้งแล้วแล้วมึงก็มีปัญหาเรื่องตั้งแต่มึงพูดถึงอ่าพระอรหันต์นิพพานเนี่ยอีหาเนี่ยนะถ้ากูไม่ด่ามึงอะมึงก็ไม่ทำคลิปล่าสุดเหมือนจะหลังๆมาคลิปเริ่มอ่อนลงแล้วมึงไม่ไปดูคลิปที่มึงว่าให้พระอรหันต์หรือมึงว่าให้อ่านิพพานอะเอาไว้ต่ำกว่าซอสเนี่ยมึงก็ไปแก้ปัญหาจริงๆมึงควรจะลบคลิปพวกนั้นแล้วคลิปที่มึงบอกว่ามึงเจอบีอิ้งอ่ะมึงยังจะเอาเอ่อมาหาแดกมาอ้างอิงหาแดกว่ามึงอ่ะเจอบีอิ้งซึ่งมึงไม่ได้เจอเออแล้วมึงไม่ต้องมาอ้างเอาไอ้ฝ่ายมืดมาให้มนุษย์ต่างดาวพันเกลอย่างเดียวอืมเกลมันไม่ได้มีแต่ฝ่ายมืด มนุษย์ต่างดาวทุก สัพทุกสรรพสิ่งในใน ในจักรวาลมันไม่ได้มีว่ากูจะเป็นมืดหรือแสง เข้าใจไหม มันไม่ได้มีว่ากูกูกูจะมาทำกูจะมาเป็นมืดหรือเป็นแสงมันก็ทำหน้าที่มันไปตาม เอ่อตามภารกิจหรือหน้าที่ของมันตามบริบทของมันเพราะแต่ละสรรพสิ่งใน จักรวาลเนี่ยมันมีหน้าที่ของมันเองเออแล้วมึงก็ต้องเลิกใช้คำว่าฝ่ายแสงฝ่ายมืดได้แล้วเพราะไฟดีคือ Unity ซึ่งกูก็พูดไปไม่รู้กี่ครั้งแต่อีนี่จะหาแดกกับเรื่อง Unity เอ้ยขอโทษค่ะจะหาแดกกับเรื่องทวิภาวะก็คือฝ่ายแสงฝ่ายมืดเพราะเคยหาแดกได้แล้วอิ่มก็ไม่แน่ใจว่ามันไปได้เงินได้ทองหรือได้ประโยชน์อะเอ็เท่าไหร่อะใครที่เห็นเห็นอะไรพวกเนี้ย ก็บอกบอกกันต่อในในกลุ่มสายตื่นรู้แล้วกันนะคะเพราะไม่อย่างนั้นก็คือกลายเป็นว่าคุณอะสนับสนุนสิบแปดมงกุฎนะคะซึ่งมันเยอะมากแล้วข้อมูลมันก็มั่วเพราะว่ามันเป็นการสร้างความแตกแยกแตกแยก แล้ววันนี้อิ่ม พูดแบบไม่สามารถด่าได้คล่องปรือเหมือนกับทุกครั้งเพราะว่าเมื่อคืนอิ่มใช้พลังงานในการโคชชิ่งลูกค้าพระเครื่องอิ่มไปฟรีๆถึงสองชั่วโมงนะซึ่งอีหามอิ่มก็เชื่อได้ว่าอีหามิมี่มันก็ต้องไปแอบดักฟังแล้วมันต้องอยู่สักกลุ่มหนึ่งที่ ที่เขาเอาอ่าคลิปนะคะเสียงพูดอิ่มเนี่ยเสียงที่โค้ชอิ่มไปปล่อยนะคะซึ่งอิ่มก็บอกแล้วว่ามันไม่ได้มีปัญหาในการที่อิ่มจะให้ข้อมูลเหล่านี้นะคะเนื่องจากว่ามันเป็นส่วนมันเป็นภารกิจอิ่มอยู่แล้วแต่อย่าเอาไปหลอกใครเป็นสิบแปดมงกุฎและอย่ามามีปัญหากับอิ่มเออ แล้วก็จะบอกว่า ตอนนี้คุณจะต้องทำพลังงานนะคะทำพลังงานให้ บวกเข้าไว้นะคะถ้าคุณอยากจะเป็นเทวดานะคะแต่ถ้าคุณอยากจะเป็นสิบแปดมงกุฎอย่างอีมิมี่คุณก็หลอกแดกชาวบ้านกันต่อๆกันไปเป็นแชร์ลูกโซ่นะคะเอออีสิบแปดมงกุฎนะคะอีนี่มันน่าจะ เอออยากอยากเห็นมันติดคุกมากเลยนะคะแต่ก็คงยากเพราะว่ามันมีช่องโหว่ทางกฎหมายนะคะคุณจะเห็นว่าเห็นไหมทำไมทุกวันเนี้ยล่าสุดก็ข่าวล่าสุดนะว่าหมอดูทางทางฝั่งอีกประเทศหนึ่งเราเนาะที่โดนคนไทยออกมาแฉนะคะว่า มันไม่โอเคที่เขามาคล้ายๆกับหลอกลวงอิ่มก็ไม่เอ่ยชื่อแล้วกันเนาะแต่ตอนนี้ข่าวมันเริ่มดังแล้วอิ่มก็เพิ่งรู้ข้อมูลจากลูกค้าพระเครื่องอิ่มเมื่อคืนแหละเขามาเล่าให้ฟังนะเพราะอิ่มก็ไม่ค่อยได้เห็นข่าวสารอะไรเพราะเนื่องจากช่วงเนี้ยมันจะมีการเอ่อมันเพิ่งมาเปลี่ยนแปลงพลังงานครั้งใหญ่ใช่ไหมแล้วอิ่มก็หมกมุ่นอยู่กับการทำให้ตัวเอง พลังงานบวกไงเพราะว่าไม่อย่างนั้นก็คือถ้าเราผู้ซึ่งมาทำหน้าที่นะพวกอิ่มต้องบอกพวกสายตื่นรู้ทั้งหลายนะเราผู้ซึ่งมาทำหน้าที่นี้อ่ะ ในทางจิตวิญญาณอ่ะแต่ดันมาเป็นแบบ อารมณ์มาหม่นมาหมองหรืออารมณ์ลบนะคะมาอารมณ์แยกฝักแยกฝ่ายมาอารมณ์แบบเหมือนอีสิบแปดมงกุฎมิมี่นะคะก็คือจบ ไม่ไม่ไม่ได้มาโคชชิ่งเรื่องไฟดีแต่อย่างใดเลยพวกที่ทำไฟดีจริงๆนะคะรู้อยู่แล้วนะคะว่าจะมา ทำให้ทุกคนนะคะอัพพลังงานขึ้นการอัพพลังงานขึ้นดังนั้น มันก็จะต้องทำให้คนเนี่ยมีพลังงานบวกขึ้นนะคะไม่ใช่มาทำให้เขาแตกแยก แล้วจักรวาลก็ประกาศ Unity มาอยู่แล้วมึงจะมาฝ่ายแสงฝ่ายมืดหาอะไรอีกนะอีมิมี่นะอีหมอยมี่อีสิบแปดมงกุฎ หลอกชาวบ้านแดงแต่บีอิ้งละและอาตมันเนี่ยสอนก็ผิด มึงยังไม่รู้เลยแอดมาคืออาตมันอีควายเออ นะคะไม่รู้ว่าคลิปจะเป็นไงบ้างเนี่ยลง YouTube ด่าอีควายนะคะแต่จริงๆควายควายจริงๆอ่ะอิมว่ามันเป็นสัตว์น่ารักแต่คนที่ เอ่อใช้นิสัยควายก็คือใช้นิสัยแบบ เออเหมือนกับว่ามึงพูดไม่รู้เรื่องเพราะว่าคนเขาใช้คำว่าควายในลักษณะการด่าเนาะอย่างคนเหนือเขาก็ด่าว่าควายสตวงควายสตวงนี่ยิ่งแล้วใหญ่ก็คือ ควายปั้นดินเหนียวเนี่ยเอาไว้ไหว้ผีเขาไว้ด่าไอ้คนที่แบบว่า สอนสอนยังไงก็ไม่เข้าหัวสอนเรื่องดีๆก็ไม่เอาอ่ะคือส่วนใหญ่พวกสอนไม่เข้าหัวสอนเรื่องดีๆก็ไม่เอาเนี่ยถ้าไม่โง่จริงๆเป็นควายแบบควายมากๆอย่างควายสตวงนี่ก็ยิ่งแบบ ยิ่งแล้วใหญ่เพราะมันเป็นควายปั้นดินเหนียวถวายผีมันไม่ได้มีสมองเหมือนควายจริงควายจริงนี่ยังยังสอนยังอะไรถ้ามันไม่ดื้อมันก็จะฟัง เจ้าของเออควายมันก็จริงจริงๆมันก็เป็นสัตว์ที่ สัตว์เป็นสัตว์ที่อดทนเป็นเป็นเป็นสัตว์ที่อ่ะเรียกว่าเป็นสัตว์ที่ดีอย่างหนึ่ง คือมึนเพราะว่าเมื่อคืนโค้ดไปสองชั่วโมงก็เลยคิดอะไรไม่ค่อยออกพลังงานใช้ไปเยอะเออนะคะจะด่าอีมิมี่ก็เลยด่าได้แบบไม่ค่อยคล่อง ไม่ค่อยไหลลื่นแต่ก็จะด่ามันซ้ำๆนี่แหละก็คืออีสิบแปดมงกุฎนะคะเอออีสิบแปดมงกุฎหลอกชาวบ้านว่าเจอบีอิ้งแม้กระทั่งเรื่องแอดมานะมึงยังไม่รู้เลยว่าคืออาตมันอีเวนเอออีจำไรนะเออโอเคค่ะ เนี่ยแหละเห็นไหม ทำไม <laughs> ตอนนี้เข้าใจยังทำไมร่างกายมนุษย์ชื่ออิ่มมันถึงต้องใช้สามจิต เพราะว่าบางอ่าไอ้พวกที่มันจะมันมาจาก dimension ต่ำๆอย่างอบายภูมินะคะก็คืออย่างอีมิมี่มันเป็นสัตว์เดรัจฉานมาก่อนนะคะมันเป็น เออมันเป็นจิตวิญญาณสัตว์เดรัจฉานมาก่อน พูดดีมันไม่ get มันไม่เข้าใจเพราะว่ามันจะหาแดกกับการหลอกลวงชาวบ้าน พวกที่จะหากินกับหลอกลวงชาวบ้านอ่ะพูดดีไม่ได้ค่ะ พูดดีไม่เข้าใจเอ่อจนกว่ามันจะประสบหายนะกับชีวิตมันและครอบครัวมันอ่ะอืมครอบครัวมันมีมันมีอะไรบ้างถ้ามันประสบหายนะ ในครอบครัวมันอ่ะเป็นเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไร คล้ายๆกับเอ่อ นิวเคลียร์ฟิชชันอ่ะเออแบบต่อเนื่องไม่หยุดอ่ะมันอาจจะตื่นจริงก็ได้เพราะตอนนี้มันไม่ได้ตื่น คนตื่นจริงจะไม่จะไม่มาเป็นสิบแปดมงกุฎอะไรอย่างนี้เข้าใจไหม คนตื่นจริงจะไม่มาหลอกชาวบ้านว่าเจอบีอิ้ง อืมทั้งๆที่ก็ไม่ได้เจอเพราะว่าการ quote เรื่องจิตจักรวาลอิ่มก็พูดไปหลายครั้งแล้วนะคะว่าจะ quote เรื่องจิตจักรวาลเนี่ยเราไม่ต้องมีไม่ต้องเป็นก็ได้ไม่ต้องเจอก็ได้แต่ว่า quote ไปตามข้อมูลซึ่งหลายช่องเขาก็ quote ไปตามข้อมูล เออ มึงไม่ใช่ว่ามาสายมโนมโนว่าเจอบีอิ้งเนี้ยใครก็แต่งนิยายจิตจักรวาลหลอกแดกชาวบ้านได้หมดสิ และที่สำคัญก็คือตามก๊อปข้อมูลดีๆคำพูดดีๆของกูไปทุกอย่างเลยจ้ะแต่ข้อมูลกูที่ไปขัดแย้งกับทางทำมาหาแดกของมึงก็ไม่เอาไป แล้วไม่ออกมาขอโทษ เรื่องที่มึงด่านะคะด่าไอ้ข้อมูลนิพพานมึงก็ผิดด่านิพพานด่าพระอรหันต์เออด่าศาสนาโดยที่ไม่ใช้สติปัญญา เออมึงควรจะออกมาทำคลิปขอโทษ ถ้ามึงอยากจะพัฒนาตัวเอง มึงต้องออกมา บอกว่าสิ่งที่มึงเจอบีอิ้งที่มึงพูดไปก็คือการมโนของมึงการหลอกลวงชาวบ้าน เพราะกูคือกูต่อมเอ๊ะกูเกิดขึ้นมานานแล้วว่ามึงคือสิบแปดมงกุฎนะคะเออวันนี้ยังด่ามันไม่คล่องเดี๋ยวมันทำคลิปอีก อิ่มจะด่ามันอีกนะคะ อาจจะคล่องกว่านี้เพราะว่าเมื่อคืน coaching สองชั่วโมงซึ่ง coaching ให้ลูกค้าพระเครื่องไปฟรีหวังว่าคนที่ฟังอยู่ก็จะได้ข้อมูลจากอิ่มเอาไปใช้บางคนถ้าจะเอาไปใช้ เอ่อเปิดคอร์สทำมาหากินไม่เป็นไรเอาไปใช้ได้เลยอิ่มไม่ว่านะคะ แต่ขออย่าไปหลอกอย่าไปหลอกคนอื่นอย่าไปเป็นสิบแปดมงกุฎแล้วก็อย่ามามีปัญหากับอิ่มแค่นั้นเองนะคะเออก็หวังว่าข้อมูลที่สองชั่วโมง เนาะเมื่อคืนน่ะเห็นไหมพูดซ้ำเพราะสมองยังมึนอยู่ใช้พลังงานเยอะ ก็จะได้ประโยชน์กับคนเยอะนะคะแล้วก็ คิดไม่ผิดเดาไม่ผิดหรอกว่าอีสิบแปดมงกุฎหลายๆตัวที่หากินกับเรื่องจิตจักรวาลนะอิ่มเห็นมีสิบแปดมงกุฎหลายตัวนะคะ มันก็คงจะเอาข้อมูลดีๆของอิ่มไปหาแดกอีกนะคะเออแล้วคนที่เคยได้รับข้อมูลเดิมว่าแอตมาคือซอสนี่ ข้อมูลนั้นขอให้คุณเข้าใจว่ามันไม่ใช่ซอส บางคนไม่ได้เป็นสิบแปดมงกุฎกับตรงนี้ก็จริงแต่อาจจะได้ข้อมูลมาผิดๆนะคะเพราะว่าตอนเริ่มแรกการสอนพอมันสอนกันต่อๆกันไปมันก็ มันมันก็ลุงลังมันก็มั่วมันก็เหมือนศาสนาเราผ่านมา สองพัน กว่าปี สี่พัน กว่าปีมันพอมันมาถึงปลายทางมันก็เริ่มจะมั่วขึ้นละนะอิมจะบอกว่า แอตมามันไม่ใช่อัตมันแอตมามันก็คือจิตเราที่มันเป็นตัวตัวแต่ระดับเอ เออแอตมามัน อ่ะเมื่อกี้อิมพูดอะไรวะ แอตมามันคืออัตมันนั่นแหละถ้าคุณสนใจว่าอัตมันคืออะไรก็ไปค้นดู Google มันอัตมันมันอยู่ในศาสนาฮินดูเลยจ้าเออถ้าคุณต่อต้านศาสนาแล้วดันมาใช้คำว่าแอตมาอัตมันน่ะมันก็คือคุณคุณก็คือไม่ได้สนใจศึกษาใฝ่รู้อะไรเลยไง เออแล้วมันไม่ใช่ซอสอยู่แล้วเพราะซอสมันคือปรมัตถ์ปรมัตถ์กับอัตมันนี่มันคนละอย่างอยู่แล้วปรมัตถ์มันเป็น ultimate truth นะคะซอสเนี่ยมันคือระดับความจริงสูงสุดมันเป็น ultimate truth เออแต่แอตมามันยังมีอัตตามันยังมีตัวตนมันยังแยกกูคือกูอิ่มคืออิ่มคุณคือคุณอันเนี้ยลักษณะแอตมามันยังเป็นอย่างนี้แต่ปรมัตถ์มันไม่ใช่ปรมัตถ์หรือกายธรรมของเราหรือจิตจักรวาลแท้ๆของเราธาตุรู้ของเรามันเป็นหนึ่งเดียวเข้าใจไหมแต่คนมันไม่เก็ตถึงขนาดนั้นเพราะว่าไอ้คนที่เอาตรงเนี้ยมามาสอนกันต่อมันก็ก๊อปฝรั่งกันมาต่อๆไปแล้วก็ ยุคนั้นอ่ะ การสอนอ่ะอิ่มไม่แน่ใจว่ามันสอนมันอาจจะสอนเพราะว่าข้อมูลมันคลาดเคลื่อนเองหรือมันอาจจะ มีบริบทอะไรของมันที่มันตามบริบทโลกเก่าแต่ตรงเนี้ยอิ่มก็เลยบอกว่าถ้าคนที่ ไม่รู้ตรงนี้จริงๆแบบไม่ได้ตั้งใจ จะไปหลอกใครก็สามารถที่จะบอกว่าสอนระดับ advance ก็พูดไปเลยว่าระดับซอสอ่ะมันคือปรมัตถ์ แล้วก็แก้ไขข้อมูลซะว่า Atma มันอยู่ต่ำกว่าซอสเออแค่นี้เองง่ายๆไม่ได้ยากอย่าไปอีโก้อย่าไปอัตตาเยอะในเมื่อข้อมูลคุณไม่ถูกต้องอย่าไปหากินกับเรื่องโลกแบนทั้งๆที่โลกกลมเออข้อมูลสากลมันมีอยู่ เพราะไม่อย่างนั้นนี่ก็คือ ทุกคนก็สร้างมาได้หมดสร้างไอ้ story แต่งนิยายจิตจักรวาลมาได้หมดอิ่มก็จะต่อแต่งนิยายได้นะถ้าอยากให้อิ่มแต่งนะแต่พอดีกูมี higher self ไงกูได้ข้อมูลมาไงกูก็โค้ดให้ฟรีเลย เพราะว่าไม่เคยได้รับผลประโยชน์นะคะไม่ไปเรียกรับผลประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องนี้ใดๆแล้วก็ย้ำเสมอว่าใครสนใจจะให้โค้ดฟรีก็โทรมาได้นะคะอิ่มจะให้เบอร์ไว้แล้วถ้าไม่มีเงินจริงอิ่มจะโทรกลับแต่อิ่มก็ต้องแจ้งว่าบางคนที่เขาโค้ดเก่งแม่นยำเขาก็มีคนที่โค้ดเพื่อให้ ไปไฟดีจริงๆอ่ะเขารู้วิธีของเขาเออไม่ใช่เหมือนอีสิบแปดมงกุฎมีมี่ที่มาหาแดกชาวบ้านอย่างมันนะคะเออโอเคค่ะก็เนี่ยเห็นไหม หน้าก็ยังไม่ได้ล้างเพราะว่าตื่นมาประมาณสิบเอ็ดโมงกว่าตอนนี้ประมาณ บ่ายโมงกว่าพอดีเพิ่งเห็นว่าเช็คเช็คอีหานี่ว่าอีมิมี่หมอยมี่ว่ามันจะทำคลิปหรือเปล่าเออมันทำคลิปก็กูก็ด่าเลยนะคะลุกขึ้นมาทาแป้งนะคะเขียนคิ้วทาลิปแล้วก็ทำคลิปด่าจะดูสภาพว่าเนี่ยเป็นอย่างนี้เลยนะคะโอเค โอเคค่ะไว้มันทำคลิปอีกมันจะด่าอีก อิ่มจะด่ามันไม่หยุดจนกว่ามันจะเลิกทำคลิปและปิดช่องนะหรือไม่มันก็ออกมาขอโทษทุกคนนะคะเออขอโทษทุกคนซะ มันจะได้เป็นเคสตัวอย่างว่า มึงมึงพูดถึงเรื่องระดับเออไม่มึงพูดพูดเรื่องอะไร มึงจะพูดถึงเรื่องทุกอย่างมันเป็นหนึ่งเดียวกันเอ่อทุกทุกอย่างเราไม่ต้องมาทำตัวต่ำกว่าไม่ต้องทำตัวสูงกว่าใครอ่ะมึงก็ต้องยอมรับความเป็นหนึ่งเดียวตรงนี้นะคะว่ามึงต้องละอัตตาอัตตาที่มึงเคยไปโกหกไปหลอกลวงชาวบ้านนะคะไปเอาเงินเอาทองเขาหรือไปได้ผลประโยชน์จากเขานะคะโดยที่ให้ข้อมูลไปผิดๆมึงก็ต้องออกมาขอโทษได้นะคะเพราะคนอย่างอิ่มอิ่มก็เคยบอกนะคะคุณจะสังเกตเห็นไหมเวลาอิ่มมีข้อมูลอะไรที่มันอัปเดตอ่ะอิ่มก็จะแจ้งว่าเอออธิบายใช่ไหมว่าข้อมูลเก่าอิ่มเคยพูดไว้อย่างเงี้ยข้อมูลเก่าเป็นความเข้าใจผิดอิ่มก็ยอมรับอย่างแมนแมนเห็นไหมแล้วอิ่มก็ไม่เคยไปเรียกรับผลประโยชน์อะไรจากตรงนี้เลยอิ่มเป็นคน ก็ก็เราอันนี้คือการละอัตตาอย่างหนึ่งก็คือการยอมรับความจริงมันเป็น the truth นะคะเป็น the truth อย่างหนึ่งเป็นสัจธรรมเป็นการยอมรับความจริงว่าถ้าเราทำผิดเราก็ยอมรับเออแก้ไขซะก็แค่นั้นเองนะคะเออแต่ไม่ใช่ว่าดันทุรังจะเป็นไปหลอกเอาผลประโยชน์จากชาวบ้านต่อนะคะอย่างนี้มันมันไม่โอเคก็ต้องแจ้งเตือนตลอดยังไงอิ่มก็จะแจ้งเตือนตลอดมันทำคลิปอิ่มก็แจ้งเตือนตลอดเพราะว่ามันตามก๊อปคำพูดและข้อมูลดีๆอิ่มไปใช้ตลอดแต่ข้อมูลอิ่มที่เป็นข้อมูลที่ถูกต้องที่ไปขัดแย้งกับการทำมาหากินมันเนี่ยมันก็ไม่เอาไปแล้วมันก็มามีปัญหากับเรามันก็ยังมาขัด กับเราอยู่เนี่ยนะคะโอเคค่ะขอบคุณทุกคนนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะ เดินหน้านะคะไฟดีนะคะช่วยโค้ชให้คนเพิ่มพลังงานบวกนะคะเพราะอิ่มก็บอกแล้วว่ายิ่งมนุษย์นะคะมนุษย์โลก สาม ดี เนี่ยเขาตื่นรู้มากนะคะไอ้พลังงานการทำลายล้างโลกมันจะลดลงเพราะมันเป็น automatic เป็นระบบเป็น system ของระบบ matrix นะคะก็คือว่าถ้าหากว่ายิ่งพลังงานลบสูงการทำลายล้างไม่ว่าจะภัยพิบัติหรือสงครามมันก็จะหนักเพราะมันต้องมันเป็นระบบ auto แต่ถ้ามนุษย์นะคะทำให้ตัวเองมีระดับจิตวิญญาณที่สูงขึ้นสูงขึ้นเองนะคะระบบพวกนี้มันก็จะลดน้อยลงนะคะค่ะคือยังไงก็ตามอ่ะถึงจะมีหรือไม่มีระบบเหล่านี้อยู่จริงนะคะในจักรวาลแต่คุณแค่มีความสุขอ่ะคิดให้คุณมีความสุขอ่ะไม่ต้องไปแบ่งแยกคนนั้นไม่ไม่ดีคนนี้ไม่ดี เออแล้วกูดีที่สุดอะไรเงี้ยคุณไม่ต้องไปคิดแบ่งแยกขนาดนั้นอ่ะ แค่นี้คุณก็ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขละ เออเพราะวันหนึ่งเราก็ต้องตายจากโลกนี้ไปเราต้องทิ้งร่างนี้ไปอยู่แล้วนะคะเออดังนั้นก็ตระหนักรู้ตรงนี้มากๆค่ะสำหรับคนที่ทำเรื่องไฟดีนะคะมิติที่ห้าจิตจักรวาลนะคะค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ